สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ หลังจากก่อนหน้านี้ผมได้ขิงตัว iPhone สิบเจ็ด Pro ไป ผมก็มีเสียงในหัวว่า เฮ้ย ภาพมันชัดแล้ว เสียงก็ต้องดีด้วยหรือเปล่า ใช่ครับ วันนี้ผมก็มีของเล่นใหม่มาอวดอีกแล้ว เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตของผมเองด้วย นั่นก็คือ Shure MV7 Plus ครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยผมก็เคยพยายามเป็น Pro Audio นะครับ เคยมีพวกไมค์ XLR อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ใช้คู่กับ Audio Interface ตัวแดงๆที่เป็นตำนานเลยหลายคนใช้อย่าง Focusrite Scarlett สอง ไอ สอง ครับ แต่ปัญหาก็คือตัวที่ผมมีเนี่ยมันเก่ามากครับ มันเป็น USB Type B ครับ หัวใหญ่ๆที่ใช้กันในปรินเตอร์สมัยก่อนนะครับ แล้วเขาก็แถมสายที่เป็นสายแปลง Type B ไป Type A ให้ครับ ลองคิดดูยุคนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว คอมผมก็เป็น Type C แล้ว หรือจะเป็นสมาร์ทโฟน iPad Tablet ก็เป็น Type C กันเกือบหมดแล้ว เวลาผมจะอัดเสียงทีเนี่ย ผมก็ต้องหา dongle หาสายแปลงระยงระยางเต็มโต๊ะไปหมด แค่คิดตั้งค่าก็หมดอารมณ์จะอัดแล้วครับ ผมก็เลยมองหาอะไรที่มันเสียบแล้วจบเลย แต่เสียงก็ต้อง professional ผมก็เลยย้อนกลับไปดูพวกคลิป Podcast ต่างๆที่ผมชอบดูครับ แล้วก็สังเกตไมค์ยี่ห้อหนึ่ง นั่นก็คือ Shure ครับ ตัวสุดท้ายผมก็มาจบที่ตัวนี้แหละครับ Shure MV7 Plus มาเรามาแกะกล่องกันดีกว่า ก่อนจะไปต่อครับผมขอแทรกสาระนิดหนึ่งคลิปนี้จะดูมีอะไรบ้าง ไมค์ในโลกนี้ครับหลักๆที่ยูทูบเบอร์หรือว่า podcaster เขาชอบใช้กันนะครับก็มีสองประเภทครับไมค์ประเภทแรกที่เราจะพูดถึงก็คือไมค์คอนเดนเซอร์ครับกลไกในการบันทึกเสียงของมันก็คือใช้หลักการของตัวเก็บประจุไฟฟ้าเลยครับ ข้างในมันจะมีแผ่นรับเสียงที่บางแล้วก็เบามากๆเรียกว่าไดอะแฟรมครับ มันจะวางขนานกับแผ่นเหล็กด้านหลังเรียกว่า backplate เมื่อเรานำสองอย่างมารวมกันนะครับมันก็จะทำหน้าที่เป็นตัวเก็บประจุหรือว่า capacitor พอเสียงมากระทบครับแผ่นไดอะแฟรมเนี่ยครับก็จะสั่นขยับเข้าออกเปลี่ยนระยะห่างระหว่างแผ่นไดอะแฟรมกับ backplate ทำให้ค่าการเก็บประจุเนี่ยเปลี่ยนไปจนเกิดเป็นสัญญาณเสียง จุดสังเกตก็คือในวงจรเนี่ยครับเราต้องมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าด้วยครับอาจจะเป็นแบตเตอรี่หรืออะไรก็ได้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็เรียกสิ่งนี้ว่า Phantom Power โดยมันจะเป็นไฟเลี้ยง สี่สิบแปด โวลต์ครับซึ่งต้องจ่ายตลอดเวลาเลยครับไม่งั้นสัญญาณเสียงก็ไม่ออกครับตัวอย่างระดับตำนานก็คือไมค์ Blue Yeti ไมค์ทรงกระบอกน้ำหน้าตาแบบนี้ครับที่เราเคยเห็นในคลิปรีวิวอุปกรณ์ของช่อง Heartrocker ข้อดีก็คือมันมีความไวสูงมากครับหรือ High Sensitivity มันเลยเก็บรายละเอียดเสียงได้คมชัดแล้วก็ใสมากครับตัวอย่างก็เช่นแบบนี้เลย
โอ้ยลำวงกูเจออีกแล้วดาวดาวดำไดหนึ่งดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยตามชื่อโอ้โหแม่งวิ่งแม่งวิ่งมาเป็นคิดจะเป็นแม่งวิ่งมาเป็นคิดจะเป็น
แล้วก็มีการตอบสนองต่อความถี่ที่กว้างเสียงลมหายใจเสียงวิญญาณข้างห้องได้ยินหมดเลยครับมันจึงเหมาะกับการบันทึกเสียงร้องหรือว่าเครื่องดนตรีอะคูสติกในห้องสตูดิโอครับที่ต้องการความละเอียดสูง ข้อเสียก็คือมันไวมากครับเสียงแอร์เสียงพัดลมคอมเสียงเมาส์หรือเสียงสะท้อนในห้องเนี่ยมันเก็บมาหมดเลยครับคือถ้าห้องคุณเนี่ยไม่ได้บุฟองน้ำหรือว่าเก็บเสียงดีแบบห้องสตูดิโอเนี่ยก็ลำบากหน่อยครับ และตัวไมค์เองเนี่ยก็ค่อนข้างเปราะบางมากด้วย ประเภทที่สองก็คือไมค์แบบ Dynamic ครับกลไกในการบันทึกเสียงของมันก็คือใช้หลักการของแม่เหล็กไฟฟ้าครับแบบเดียวกับเครื่องปั่นไฟเลยเรามีแผ่นรับเสียงหรือไดอะแฟรมติดอยู่กับขดลวดครับที่วางอยู่ในสนามแม่เหล็กเมื่อเสียงมากระทบแผ่นไดอะแฟรมมันก็จะพาขดลวดสั่นเคลื่อนที่ตัดสนามแม่เหล็กครับทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นซึ่งกลไกนี้เนี่ยไม่ต้องการไฟเลี้ยงภายนอกในการสร้างสัญญาณเลยครับตัวอย่างก็คือตัวนี้นะครับ Shure MV7+ หรือรุ่นพี่อย่าง Shure เอส เอ็ม เซเว่น บี ที่ใน อาร์ม หรือว่า Podcast ในแล้วก็ต่างประเทศเขาใช้กันข้อดีก็คือมันโฟกัสเสียงดีแล้วก็ถึกทนครับคือตัวมันเนี่ยมีความไวน้อยกว่าไมค์คอนเดนเซอร์มากเลยครับคือไดอะแฟรมเนี่ยมันติดอยู่กับขดลวดซึ่งก็หนักอยู่แล้วทำให้พวกเสียงเบาๆอาจจะทำให้ไดอะแฟรมไม่ขยับเลยด้วยซ้ำซึ่งช่วยลดการเก็บเสียงรอบข้างอย่างเสียงพัดลมหรือว่าเสียงสะท้อนได้ดีมากเลยครับเหมาะกับการอัดเสียงพูดการทำพอดแคสต์หรือว่าการสตรีมเกมในห้องที่ไม่ได้เก็บเสียงเท่าไหร่ ข้อเสียก็คือความไวที่ต่ำเนี่ยครับทำให้มันเก็บรายละเอียดเสียงหรือเสียงเบาๆได้ไม่ดีเท่าไมค์คอนเดนเซอร์รายละเอียดเสียงในช่วง High Frequency เนี่ยก็จะเก็บได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะไม่ใสกุ้งกิ้งเท่าไมค์คอนเดนเซอร์แต่ถ้าเราพูดห่างไมค์นิดเดียวเนี่ยเสียงก็อาจจะเบาวูบได้เลยครับอาจจะต้องเอาไมค์จ่อปากหน่อยหรืออาจจะต้องใช้ preamp ที่มีกำลังขยายสูงเพื่อขยายเสียงที่เบาด้วย และทำไมผมถึงไม่ไปตัวท็อปอย่าง เอส เอ็ม เซเว่น บี หรือ เอส เอ็ม เซเว่น ดี บี ล่ะ ผมสรุปให้ฟังง่ายๆครับ Shure เอส เอ็ม เซเว่น บี เนี่ย ตัวนี้คือตำนานจริงๆเลยครับ นายอาร์มก็ใช้ Podcast ของ Pao I Have ซี พี ยู Podcast ของ ซี เค Fastberg หรือ Podcast ของต่างชาติ ศิลปินระดับโลกก็ใช้ครับ คือราคามันเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ โดยที่ยังไม่รวมอุปกรณ์เสริมอะไรนะ ข้อจำกัดที่สำคัญก็คือมันมีแค่ XLR Interface อย่างเดียวครับ แปลว่าคุณไม่มีทางเลือกครับ คุณต้องซื้อ Audio Interface มาต่อกับคอมเสมอครับ เสียบตรงๆไม่ได้ และด้วยความที่ gain ของสัญญาณที่มันออกมาเนี่ยต่ำมากครับ คุณต้องซื้อตัวช่วยในการ gain สัญญาณเสียงเพิ่มขึ้นไปครับ อย่างเช่นพวก Cloud Lifter หรือว่า Dynamite เพิ่มอีก สรุปก็คือเจ็บหนักครับ อาจจะทะลุ สามหมื่น แน่ๆ และการ setup ก็ยุ่งยากสุดๆ ต่อมาคือ Shure เอส เอ็ม เซเว่น ดี บี ครับ ตัวนี้คือร่างอัปเกรดของ Shure เอส เอ็ม เซเว่น บี นั่นแหละ มันออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาเสียงเบาครับ โดยการยัด Preamp เข้าไปในตัวนั่นเอง ก็คือเราไม่ต้องใช้พวก Cloud Lifter หรือว่า Dynamite แล้ว หลายๆคนก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันครับ เช่น Podcast อย่างโลกวิวัฒน์ Untitled Case โดยราคาค่าตัวของมันก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ข้อเสียก็คือราคาแพงขึ้นไปอีกครับ และคุณยังต้องใช้ Audio Interface เหมือนเดิม เพื่อแปลงจาก XLR เข้าคอมอยู่ดี เสียบ USB ตรงๆจากไมค์เลยยังไม่ได้ ต่อมาก็เป็น Shure MV7 ครับ ตัวนี้คือรุ่นก่อนหน้าของตัวที่ผมกำลังถืออยู่ หน้าตาก็คล้ายๆกันครับ แต่มันก็มี pain point ที่ทำให้ผมไม่เลือกมันอยู่ ข้อเสียที่ผมรับไม่ได้เลยก็คือ ตัวมันรองรับ สอง interface ครับ ทั้ง XLR แต่อีก interface หนึ่งนี่สิ Micro USB ครับ ใช่ครับ ยุคนี้แหละครับ เรายังต้องพกสาย Micro USB เหรอ เสียบก็ยาก อีกหนึ่งข้อเสียก็คือ Pop Filter หรือการกันลมครับ คือตัวฟองน้ำมันเนี่ยค่อนข้างสั้นเลยครับ มันเลยเอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ อาจจะต้องไปซื้อของแต่งให้วุ่นวายอีก คือในเน็ตเขาแนะนำกันว่าให้ไปซื้อของรุ่นพี่อย่าง เอส เอ็ม เซเว่น บี มาใช้กัน เสียงก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ และข้อเสียสุดท้ายคือไฟ แอล อี ดี ครับ คือมันเป็นแค่จุดธรรมดาเลย ปรับแต่งสีปรับแต่งอะไรไม่ได้ และแถมหน้าตาไม่สวยด้วย ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ สุดท้ายคือตัวนี้ครับ Shure MV7 Plus มันคือน้องใหม่ที่เกิดมาเพื่อลบจุดด้อยของรุ่นพี่ทั้งหมดครับ แถมมันมี สอง interface ในตัวเดียวครับ USB-C สำหรับวันสบายๆที่เสียบเข้าคอมเข้ามือถืออัดจบได้เลย หรือจะเป็น XLR สำหรับวันที่อยากจะเป็นโปร อยากจะอัปเกรดระบบไปใช้ Audio Interface เทพๆในอนาคต ก็ยังใช้ไมค์ตัวเดิมได้อยู่ครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ แถมตัวเนี้ยครับมันมี ดี เอส พี ในตัว อ่ะ เดี๋ยวหลายคนจะงงว่า ดี เอส พี คืออะไร ดี เอส พี หรือ Digital Signal Processing อธิบายง่ายๆภาษาชาวบ้าน มันคือคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในไมค์นั่นเองครับ ปกติถ้าเป็นไมค์อนาล็อกทั่วไปเนี่ย มันจะรับเสียงมายังไงก็ส่งออกไปอย่างนั้น ถ้าเสียงซ่าเสียงเบา เราก็ต้องไปแก้ใน post production เอาเอง หรือต้องซื้อฮาร์ดแวร์มาปรับแยก แต่ ดี เอส พี เนี่ยมันเปรียบเสมือนเรามี Sound Engineer มานั่งอยู่ในไมค์เลยครับ คอยปรับให้เราแบบ real time โดยรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง เอ็ม วี เซเว่น ก็มี ดี เอส พี นะครับ แต่มันทำได้แค่ฟังก์ชันพื้นฐาน เช่น Auto Level ที่จะคอยปรับความดังความเบาให้เราแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องกลัวว่ามันมีเสียง peak หรือว่าเสียงหาย ความต่างก็คือรุ่นเก่าเนี่ย เราต้องกำหนดด้วยครับว่าเราตั้งไมค์ห่างหรือว่าไมค์ใกล้ แต่รุ่นนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่เปิดก็ใช้งานได้เลย อีกหนึ่งจุดที่ต่างก็คือ tone slider ครับ หรือการปรับโทนให้มันเสียงทุ้มหรือแหลม ความต่างก็คือรุ่นเก่าเนี่ยมันปรับได้แค่ Dark Natural แล้วก็ Bright ครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยมันเป็น slider ครับ เราสามารถเลื่อนหาจุดที่เราชอบได้ละเอียดยิบ และที่สำคัญเลยเจ้าตัว MV7+ เนี่ยครับ มันอัปเกรดสมองเพิ่มมาใหม่ด้วยครับ ทำให้มันฉลาดกว่าเดิม สิ่งที่เพิ่มมาในเฉพาะรุ่นนี้เลยก็คือ หนึ่ง Real-time Denoiser ครับ ก็คือจะคอยตัดเสียงพวกเสียงรบกวนอย่างเช่นเสียงพัดลม เสียงแอร์ออกให้ ซึ่งรุ่นเก่าทำไม่ได้ สอง Digital Popper Stopper ครับ ก็คือคอยกันเสียงพึบๆ เวลาพูดตัวพอพาน พอพึ่ง ปอปา อะไรพวกนี้ครับ สาม Reverb ก็คือใส่เสียงแบบ Echo Echo หรือว่าจำลองเสียงในห้องต่างๆครับ ทำให้เสียงมันมีมิติมากขึ้น ทั้งหมดนี้ ดี เอส พี จัดการให้จบภายในตัวไมค์เลยครับ ทำให้เราไม่ต้องไปปวดหัวปรับในโปรแกรมตัดต่อภายหลัง แต่ว่าฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยมันเจ๋งจริงหรือว่าแค่โฆษณา เราจะไป test กันจริงๆในหัวข้อถัดๆไปครับ แล้วเรื่องขาตั้งล่ะ เราต้องซื้อใหม่ไหม คือมันมีเซตที่ขายเป็น Podcast Kit ที่มันจะแถมขาตั้งมาให้ด้วยครับ แต่ว่าโชคดีครับที่ผมงก เอ้ย วางแผนมาดี คือผมมีเจ้าแขนจับของ Ulanzi อยู่แล้วครับ Ulanzi VIJIM แอล เอส ยี่สิบห้า ปกติตัวเนี้ยผมเอาไว้หนีบ iPhone ในการถ่าย Top View เวลาแกะของครับ ซึ่งเกลียวมันเป็น หนึ่งส่วนสี่ นิ้วครับ แบบที่เอาไว้ใช้กับกล้อง แต่ความเจ๋งก็คือในกล่องของ แอล เอส ยี่สิบห้า เนี่ยครับ มันแถม converter ในการแปลง หนึ่งส่วนสี่ นิ้วไปเป็น ห้าส่วนแปด นิ้วด้วยครับ ซึ่งไอ้ ห้าส่วนแปด นิ้วเนี่ยแหละ มันคือมาตรฐานของรูไมค์ Shure พอดีเลย ก็หวานหมูสิครับ เริ่มจากถอดอุปกรณ์อันเก่าที่ติดไว้ออกก่อนเลย อันนี้คือตัว converter ที่ว่ามาครับ ก็จะมีรูด้านหนึ่งเป็น หนึ่งส่วนสี่ นิ้วสำหรับเกลียวกล้อง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ห้าส่วนแปด นิ้วสำหรับเกลียวไมค์ Shure ครับ แล้วเราก็หมุน converter นี้เข้าไปเลย จากนั้นก็ได้เวลาหมุนไมค์ใส่เข้าไป คือผมชอบขาจับอันนี้มากเลยนะ มันทำงานได้หลายอย่างในอันเดียว ทำให้เราไม่ต้องเสียเงินซื้อขาตั้งใหม่เพิ่ม ประหยัดไปอีก โอเค ตอนนี้ก็แน่นละ เป็นอันติดตั้งเสร็จสิ้น ได้เวลาทดลองเสียบสายดูละ ด้านหนึ่งก็เสียบกับไมค์ครับ อีกด้านก็เอามาเสียบกับคอม เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว แต่ถ้าอยากได้ฟีเจอร์ครบๆเนี่ย เราต้องไปโหลดโปรแกรมเพิ่มครับ ชื่อว่า Motif Mix เพื่อมาตั้งค่าต่างๆในไมค์ โดยเริ่มจากดาวน์โหลดตัว Motif Mix จากเว็บไซต์ของ Shure ก่อนเลย ทีนี้มันก็จะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆครับ เราจะกรอกก็ได้หรือคุณจะวาร์ปมาหน้านี้เลยก็ได้ จากนั้นก็กดปุ่มดาวน์โหลดเลยครับ โดยผมจะโหลดตัวสำหรับ Mac นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิด Installer ขึ้นมาเลย แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากติดตั้งเสร็จก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ ในการเปิดครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เราตั้งค่าต่างๆ แนะนำฟีเจอร์แล้วก็วิธีใช้ แล้วมันก็ให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ ก็กดไปเลย แล้วก็รอ เรียบร้อย ตอนนี้ก็พร้อมให้ใช้ พร้อมให้ตั้งค่าแล้วครับ โดยในหน้าตั้งค่าใหม่เนี่ยก็ทำได้หลายอย่างเลยครับ การ gain โดย default จะเป็น Auto Level ครับ สามารถปรับระดับเสียงของมอนิเตอร์ได้ สามารถปรับโทนได้โดยเลือกได้ตั้งแต่ Dark ไปยัน Bright เลยครับ แล้วก็ Default เป็น Natural สามารถทำ Reverb ได้ด้วยครับ โดยเลือกได้ทั้งความแรงของ Reverb แล้วก็รูปแบบของ Reverb แล้วก็เปิดปิดพวก Real Time Denoiser Popper Stopper รวมถึงการทำ High Pass Filter ด้วย อันสุดท้ายก็คือตั้งค่าไฟ แอล อี ดี ครับ โดยปรับได้ทั้งรูปแบบความสว่างแล้วก็ธีมสี โดยการตั้งค่าพวกนี้เนี่ยก็จะถูกบันทึกไว้ในไมค์เลยครับ อันนี้คือผมพาไปดู Manual Gain นิดหนึ่ง คือตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ สิบ ดี บี ครับ เราสามารถกดปุ่ม Sound Check แล้วก็กดอัด จากนั้นก็พูดอะไรไปเรื่อยๆครับ ประมาณ สิบ วินาที พอเสร็จปุ๊บ มันก็จะ suggest ว่าเราควรใช้ gain เท่าไหร่ เราก็สามารถกด apply ได้เลย กลับไปดูที่หน้าตั้งค่า ก็จะเห็นว่ามันปรับเป็น สามสิบสี่ ดี บี ตามที่เรากดเมื่อกี้แล้ว สำหรับฟีเจอร์อื่นๆ เช่น Compressor กับ Limiter เนี่ย สองนี้จะมาตอนใช้ Manual Gain ครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เลยขอข้ามไปแล้วกัน ทีนี้ก็มาลองทดสอบฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาเคลมไว้กัน ปกติถ้าเป็น ไมค์ Dynamic ทั่วไปนะครับ เราต้องหันปากจ่อกับไมค์ตลอดเวลาครับ ห่างนิดเดียวเสียงก็จะเบาวูบลงไปเลย ทำให้เราต้องนั่งตัวเกร็งเป็นหุ่นยนต์ แต่เจ้า MV7 Plus เนี่ยครับ เขาเคลมว่า Auto Level Mode เนี่ยจะช่วยทำให้เราขยับตัวได้อิสระมากขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยการเอนหลังพิงเก้าอี้ครับ แบบคนขี้เกียจ สวัสดีครับ อันนี้เป็นการเปิดตัว Auto Level นะครับ แล้วก็ที่ระยะ หนึ่ง กำปั้นจากไมค์ครับ โดยผมพูดหน้าตรงเข้าไมค์เลย ทีนี้ผมก็เริ่มเมื่อยแล้ว ก็เลยเอนหลังไปพิงเก้าอี้ครับ สังเกตไหมครับว่าตัวผมห่างจากไมค์เยอะมากเลย แต่ว่าเสียงเนี่ย เสียงมันยังดังเท่าเดิมเลยใช่ไหมครับ พอกลับมานั่งที่เดิมเสียงมันก็ไม่ได้พีคไม่ได้แตกไป เพราะว่าตัว ดี เอส พี เนี่ยครับมันคอยเลี้ยงระดับเสียงให้ดังเท่าเดิมตลอดเวลา หรือมันอาจจะมีพีคขึ้นมาบ้างเล็กน้อยครับ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะกลับมานิ่งครับ คือ ดี เอส พี เนี่ยมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ ในการที่มันจะมอนิเตอร์เสียงที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ทำการปรับให้มีเสียงระดับคงเดิมครับ และอันนี้จะเป็นตัว Manual Gain นะครับ ที่ ยี่สิบห้า เดซิเบล ก็พูดหน้าตรงเหมือนเดิมครับ ห่างจากไมค์หนึ่งกำปั้น แล้วผมก็รู้สึกเมื่อยอีกแล้ว ก็เลยเอนหลังลงไปแล้วก็พูดครับ เดี๋ยวเราสังเกตดูครับว่าเสียงที่เอนหลังมาเนี่ยเป็นยังไง เทียบกับตอนที่มี Auto Level แล้วก็ไม่มี Auto Level แล้วก็กลับมาพูดที่ระยะหนึ่งกำปั้นเหมือนเดิมครับ อันนี้ดีมากเลยครับ เหมาะกับสายคุยยาวๆ สาย Podcast ที่อาจจะมีเอนหลังบ้าง หันหน้าไปมาบ้าง หรือขยับตัวบ่อยๆ ไม่ต้องมานั่งเกร็งแข็งอีกต่อไปครับ อีกด่านปราบเซียนก็คือ Dynamic Range ครับ เวลาเราเล่นเกมเนี่ย บางทีเราจะกระซิบวางแผนบ้าง หรือจู่ๆเราก็ตะโกนขึ้นมาตอนตกใจ ปกติถ้าไมค์ทั่วไปเนี่ยแตกยับเลยครับ มาดูกันว่า Auto Level เราจะคุมไว้อยู่ไหม ใครอยากฟังชัดๆก็ใส่หูฟังนะครับ แต่ก็ระวังหูแตกกันด้วย Auto Level นะครับ ตอนนี้ศัตรูก็อยู่ข้างหน้าผมครับ ผมต้องเงียบที่สุด เฮ้ยมันมาแล้วยิงมันยิงมัน Manual Gain นะครับ ตอนนี้ศัตรูก็อยู่ข้างหน้าครับ ผมต้องเงียบที่สุด เฮ้ยมันมาแล้วยิงมันยิงมัน เอาจริงก็ไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นครับ แต่ตอนตะโกนเนี่ย ตัว Auto Level เนี่ยมันทำการ clamp เสียงเราไว้ครับ ทำให้เสียงเราเนี่ยมันไม่ได้แตกขนาดนั้นครับ ใครที่เป็นสาย stream ชอบโวยวายเนี่ย ตัวนี้ก็ save หูคนดูได้เยอะเลยครับ ต่อมาจะมา test Digital Popper Stopper กัน หรือตัวกันน้ำลายแบบดิจิตอล จะเห็นได้ว่าปกติไมค์ทรงเนี้ยจะต้องมีการใส่ฟองน้ำก้อนใหญ่ๆ มาเพื่อกันเสียงพึบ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 เข้าไมค์ครับ แต่ว่าตัวนี้เขามีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาครับ เรียกว่าระบบกันน้ำลายแบบดิจิตอลหรือว่า Digital Popper Stopper เดี๋ยวผมจะลองทั้งแบบถอดฟองน้ำออกเลย โชว์ตะแกรงเหล็กดิบๆนี่แหละ แล้วก็แบบที่มีฟองน้ำอยู่ แต่ผมจะลองพูดอัดเข้าไปทั้งแบบที่เปิดแล้วก็ปิด Popper Stopper ครับ ทางที่ดีถ้าอยากลองฟังเสียงชัดๆก็ใส่หูฟังดูนะครับ พี่เพื่อนพอพึ่งพึ่งพา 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 เอาจริงนะ มันก็ช่วยอยู่นะสำหรับผมถ้าเราไม่ใส่ฟองน้ำเลยเนี่ย ตัว Digital Popper Stopper เนี่ยครับ มันช่วยให้เราได้ยินเสียงพูดชัดขึ้น ถ้าเทียบกับแบบที่ไม่มี Digital Popper Stopper ส่วนตอนที่มีฟองน้ำเนี่ย เรียกว่าแยกยากมากเลยครับ คือเสียงพึบๆพึบๆเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วครับ การมี Digital Popper Stopper เนี่ยมันแค่ทำให้มันดูกลมมากขึ้น โดยสิ่งที่มันทำเนี่ยครับ มันก็เหมือนกับการ limit ความดังเอาไว้ครับ แล้วก็การทำ อี คิว ในบางความถี่เฉยๆ ทำให้เรายังได้ยินเสียงลมกระแทกอยู่บ้างครับ แต่ก็น้อยลงกว่าแบบไม่มีอะไรเลย ในความเป็นจริงผมก็แนะนำว่าใส่ฟองน้ำไว้นั่นแหละดีแล้วครับ คือไอ้ระบบดิจิตอลเนี่ยมันก็ช่วยได้แหละ แต่มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุครับ สู้เราป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุด้วยการใส่ฟองน้ำแบบ physical ไปเลยเนี่ย เสียงก็จะเป็นธรรมชาติกว่า แล้วก็ชัวร์กว่าครับ และการตั้งไมค์ที่ดีเนี่ยเราก็ไม่ควรพูดอัดไมค์เข้าไปตรงๆอยู่แล้ว ควรจะพูดข้างๆ สี่สิบห้า องศา ไม่ให้พวกลมหายใจเนี่ยเข้าไปตรงๆ แต่ก็คิดซะว่า Digital Popper Stopper เนี่ยเป็นตัวช่วยเสริมเก็บตกสิ่งที่ฟองน้ำกันไม่อยู่ แล้วก็ทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการว่าเราวางไมค์ถูกตำแหน่งหรือยัง การทดสอบสุดท้ายครับ Denoise Test เรื่องของการตัดเสียงรบกวนครับ คือห้องผมก็เปิดแอร์ ซึ่งเสียงแอร์ก็ดังใช้ได้เลย อันนี้คือเสียง background ภายในห้องผมครับ ก็จะเป็นพวกเสียงแอร์ อันนี้คือหลังจากเปิด Real Time Denoiser ครับ อือหือ เสียงแอร์หายไปจนเหมือนไม่มีเลย เรียกว่ารักเลยครับฟีเจอร์นี้ ส่วนถ้าเป็นเสียงคีย์บอร์ดก็ เดี๋ยวผมจะลองพูดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการกดคีย์บอร์ดไปด้วย ซึ่งตอนนี้ก็กดคีย์บอร์ดครับ แล้วก็พูดเข้ามา เดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีเสียงคีย์บอร์ดแทรกเข้ามาขนาดไหน อืม ก็ยังได้ยินอยู่ดี อาจจะเบาลงหน่อยครับ แต่ก็ยังได้ยินอยู่ อันนี้คือผมใช้ Keychron เค วัน ซึ่งเป็นแบบ Brown Switch นะครับ เสียงก็ยังได้ยินชัดเจน แปลว่า Denoiser เนี่ยมันเก่งกับเสียงที่เป็นเสียงต่อเนื่อง เช่น เสียงแอร์ เสียงพัดลม แต่เสียงกระแทกกระแทกอย่างเสียงคีย์บอร์ดเนี่ย มันอาจจะกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จริงๆก็มีฟีเจอร์อื่นที่อยู่ในไมค์นะครับ เช่นพวกการปรับโทนอะไรพวกนี้ แต่ผมไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ ผมสนใจอันนี้มากกว่า Reverb ให้ผมสามารถทำเสียงเหมือนพูดไมค์อบต.แบบนี้ได้ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประจำปี ขอพูดอีกหนึ่ง คือแถบไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เนี่ยครับ นอกจากมันจะเท่แล้ว มันปรับได้ สิบหก ล้านสีเลยครับ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน Motif Mix แล้วมันก็เป็นปุ่มมิวด้วยครับ แค่มันสะดวกมากครับ เวลาจะไอ จาม หรือแม่ตะโกนเรียกไปล้างจาน ไม่ต้องมานั่งลากเมาส์หาปุ่มมิวในคอมให้ยุ่งยาก ที่สำคัญก็คือโปรแกรมหลายๆโปรแกรม เช่น Microsoft Teams ก็ support ด้วยครับ ทำให้เวลาเรากด mute เนี่ย ไมค์ในทีมก็จะ mute ตามไปด้วย สรุปนะครับ Shure MV7 Plus เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่มีอุปกรณ์ Audio Interface เก่าๆแบบผม แล้วเบื่อที่จะต้องหาตัวแปลงมาใช้ หรือคุณเบื่อไมค์คอนเดนเซอร์ที่เก็บเสียงแอร์ได้ดีกว่าเสียงพูด ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยครับ ใช้ USB-C เส้นเดียวจบเลย ถ้าวันไหนอยากโปรก็เปลี่ยนไปใช้ XLR ได้ มี Auto Level ครับ ทำให้คุณไม่ต้องมานั่งคิดว่าต้องปรับไมค์ให้ดังแค่ไหน มี ดี เอส พี ในตัวครับ ช่วยปรับแต่งเสียงให้เสร็จ ให้เสียงมามีคุณภาพ ราคามันอาจจะสูงกว่าไมค์ทั่วไปนิดหนึ่ง แต่ถ้าแลกกับความไม่ต้องปวดหัว แล้วก็ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างจบเลยครับ และคลิปนี้ก็ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ แต่หากใครอยากได้ก็ไปจัดกันได้เลยครับ ผมแปะลิงก์ Shopee ไว้ด้านล่างแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ